ต้องครับแล้วก็มีการพูดกันว่าแล้วจะมีเกินอีกไหม คำตอบก็คือว่าต้องไม่เกิน นะครับคือทำได้แต่มันก็ต้องมี limit นะครับวันนี้ limit อยู่ที่ตรงนี้ ครับ มันสำปะหลังใช่ไหมเดิมมันสำปะหลังเนี่ยคิดไว้5 ล้านตันแล้วก็บอกว่า2.5 ล้านน่าจะพอ นะครับอนุมัติ5 ล้านจริงๆแต่เงินงบประมาณเนี่ยให้ไว้ 4,750 ไม่ได้ให้เต็มนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกเพราะตอนนั้นเนี่ยที่ประกาศเนี่ยปรากฏว่ามีเข้ามาจำนำเพียงล้านกว่าเท่านั้น ตอนหลังก็เร่งขุดมันกันขึ้นมานะครับคือปริมาณมันทั้งหมดเนี่ยตามความเข้าใจมีประมาณ29 ล้านตัน29 ล้านตันเนี่ยนะครับยังอยู่ในดินอยู่ครึ่งหนึ่ง ที่อยู่นอกดินมีประมาณ 14.5 นะครับในส่วน 14.5 เนี่ยจากในดินมันจะขึ้นมาเร็ว เพราะราคาดีแต่สิ่งที่เราอยากจะทำก็คือเราอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งขุด เขาก็บอกว่าพอดีผมตกหล่นไปนิดหนึ่งดีนะครับที่ถามมาเขาก็บอกว่าได้แต่ขอให้ธกส.เนี่ยอย่าเพิ่งเร่งรัดชำระหนี้ ซึ่งในที่ประชุมวันนี้ท่านก่อนก็รับไป ว่าจะไปบอกธกส.ว่ายังไม่เร่งรัดให้ชำระหนี้เพื่อเกษตรกรจะได้ไม่ขุดมันขึ้นมา เพราะมันเนี่ยลงทุนครั้งเดียวจะทิ้งไม่นานนานไม่ถึง8 เดือนเนี่ยยกเว้นว่าจะมีฝนนะครับมันหัวมันเนี่ยน้ำหนักมากขึ้นเงินที่เขาจะต้องลงทุนเนี่ยถ้าเขาขุดมาก็ต้องลงทุนใหม่มันไม่คุ้มเขาเก็บไว้ดีกว่านะครับและอีกประการหนึ่งซึ่งเรากำลังทำอยู่ขณะนี้และอยากจะประกาศออกไปเลยนะครับว่า เราจะไม่ให้สต็อกที่เราซื้อไว้เนี่ยครับกลับไปในระบบอีก เป็นอันขาด ความหมายก็คือว่ามีเท่าไหร่ เราจะไปหาตลาดต่างประเทศ ให้ครบ ถึงแม้ว่าจะขาดทุนเราก็จะยอมเพราะดีกว่าหนึ่งเก็บไว้เอง ถ้าเราเก็บไว้ในโกดังเราเสียค่าเช่าโกดัง แล้วสินค้าก็เสื่อมคุณภาพแล้วอาจจะมีการสูญหาย ประเด็นที่สองก็คือถ้าหากว่าเราซื้อไว้ในราคาแพง แล้วเราบอกว่าเราอาจจะขายกลับเข้าไปในตลาดใหม่เนี่ยก็หมายความว่าพ่อค้านี่เขาก็รอ เขาก็ไม่มาซื้อในระบบปกติราคาก็ไม่มีวันขึ้นเพราะเขารอว่าสักวันหนึ่งเนี่ย รัฐบาลก็จะต้องเอาของที่มีอยู่ในสต็อกเนี่ยเอามาขายเขาเพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้ส่งสัญญาณไปแล้วว่า ข้าวโพดเนี่ย 450,000 นี่ กำลังเร่งออกไปซึ่งออกไปได้เชื่อว่าออกไปได้ มันสำปะหลังซึ่งเป็นแป้งมัน เชื่อว่าออกไปได้แน่ที่เป็นมันเส้น จะมีการเจรจากับการปิโตรเลียม ที่จะไปทำเอทานอลส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งจะเป็นการส่งออก ทั้งหมด ตอนนี้จะเร่งทำโดยเร็วที่สุดครับ เหตุผลที่มันมีหลายเรื่องอย่างนี้ครับคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็มี อีกวาระหนึ่งนะครับซึ่ง ยังไม่ได้อนุมัติ 100% นะครับแต่ว่า ให้ตัวผมเองกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไปหารือกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อตั้งคณะกรรมการที่ดูแลสินค้า ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยหลายตัว ก็มีข้าวโพดมีมันสำปะหลัง แล้วก็มียางพารา ตรงนี้ก็พอตั้งเสร็จก็ให้ท่านนายกอนุมัติได้เลยแล้วก็นำมาให้ครม.รับทราบเท่านั้นก็คงจะต้องเสร็จภายใน2 วันนี้ครับครับ ด้วยครับคือข้าวมีอยู่แล้ว มันข้าวโพดเห็นไหมครับ ยางหรือปาล์มเนี่ยผมไม่แน่ใจ หนึ่งตัวหนึ่งตัวใดเนี่ยลองผสมมีมติไหมเป็นยางก็เป็นปาล์ม ใช่ไหมยางมีอยู่แล้วใช่ไหม ยางมีอยู่แล้วครับเป็นปาล์มครับ เท่านี้นะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวยังมีอีกนะครับน่าจะมีอีกนะเพราะว่าวันนี้ประชุมเยอะมากเลยครับ เพราะว่ารอง korbsak ต้องเป็นคนแถลงต่อ